สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้าง ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงนี้ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่อยู่ในที่ชุมชนที่แออัดนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เหมือนเช่นเคยนะคะ นักเรียนหลายๆ คนเข้ามาเรียนแล้ว การเข้ามาเรียนในแต่ละครั้ง ครูมีการเช็คเวลาเรียน การให้คะแนนในใบงานที่นักเรียนส่งมานะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าเรียน สามารถเข้าย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือทาง LINE นะคะ ครูรอตรวจให้คะแนนอยู่นะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อหาอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน จากที่เราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและการเรียงลำดับเศษส่วนไปแล้วนั้น เรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักเรียนเลยค่ะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับการเขียนเศษส่วนจากรูปภาพกันก่อนนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมอยู่1รูป จากนั้นแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป3ส่วน นักเรียนช่วยเขียนเศษส่วนจากรูปภาพนี้ก่อนสิคะ ว่าได้เท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับเศษ3ส่วน8นั่นเอง มาดูตัวอย่างกันนะคะ เศษ3ส่วน8บวกกับเศษ2ส่วน8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราใช้รูปช่วยค่ะ เศษ3ส่วน8นะคะ ก็คือ มีรูปอยู่1รูป แบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป3ส่วน ใช่ไหมคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ3ส่วน8ใช่ไหมคะ แล้วเศษ2ส่วน8ล่ะ เราต้องสร้างรูปใหม่ไหม ไม่ต้อง เนื่องจากว่าส่วนเท่ากันเราสามารถใช้รูปนี้ได้เลย โดยการระบายสีเพิ่มไป2ส่วน ใช่ไหมคะ จากนั้นเราเขียนเศษส่วนได้เท่ากับเศษ2ส่วน8แล้วเราจะหาผลบวกได้อย่างไร วิธีการหาผลบวกของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ง่ายๆเลยค่ะนักเรียน การหาผลบวก เราสามารถทำได้โดยการนับส่วนที่ระบายสีทั้งที่เป็นสีฟ้าและสีชมพู นับรวมกันค่ะ สีฟ้าเราระบายสีไป3ส่วน สีชมพูเราระบายสีไป2ส่วน นับรวมกันได้เท่ากับ5ส่วนค่ะ จากทั้งหมด8ส่วน ดังนั้น เศษ3ส่วน8บวกกับเศษ2ส่วน8จึงมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน8ค่ะ จากข้อนี้สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เศษ3ส่วน8บวกกับเศษ2ส่วน8มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน8ค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ เศษ2ส่วน6บวกเศษ1ส่วน6นักเรียนหลายๆคนเริ่มมีคำตอบไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูรูปกันค่ะ มีรูปอยู่1รูป จากนั้นแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกัน เริ่มต้นด้วยครูระบายสีไป2ส่วน เขียนแทนเศษส่วนได้เท่ากับเศษ2ส่วน6จากนั้นครูบวกเพิ่มเศษ1ส่วน6ทำยังไงคะ ก็คือระบายสีเพิ่มอีก1ส่วนใช่ไหมคะ ครูระบายเป็นสีม่วงอีก1ส่วน เขียนแทนเศษส่วนได้เท่ากับเศษ1ส่วน6จากนั้นทำยังไงต่อคะนักเรียน นับส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะ 1 2 3 ได้เท่ากับ3ส่วน จากทั้งหมดมี6ส่วนนะคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน6บวกกับเศษ1ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน6ใช่ไหมคะ แต่เศษ3ส่วน6ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของข้อนี้นะคะ ทำไมนะ ทำไมถึงยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะว่าเศษ3ส่วน6สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้ วิธีการก็คือหาจำนวนนับใดที่หารทั้ง3และ6ลงตัว จำนวนนับนั้นก็คือ3ค่ะ 3หารด้วย3มีค่าเท่ากับ1 6หารด้วย3มีค่าเท่ากับ2ดังนั้นเศษ2ส่วน6บวกเศษ1ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ เพื่อความเข้าใจที่ยิ่งขึ้น เราไปดูตัวอย่างกันอีก1ข้อค่ะ เศษ4ส่วน24บวกเศษ6ส่วน24ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าคำตอบที่นักเรียนได้ถูกต้องหรือเปล่า ตัวตั้งเศษ4ส่วน24นั่นหมายถึง ครูมีรูปอยู่1รูปแบ่งออกเป็น24ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป4ส่วนใช่ไหมคะ เขียนแทนเศษส่วนได้ เศษ4ส่วน24มาดูตัวบวกก็คือเศษ6ส่วน24ทำยังไงคะ ระบายสีเพิ่มใช่ไหมคะ เพิ่มไปกี่ส่วน เพิ่มไป6ส่วน สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ6ส่วน24ขั้นตอนต่อไป เรานับส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะ เรามาช่วยกันนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ส่วนที่ระบายสีมี10ส่วนค่ะ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ10ส่วน24ใช่ไหมคะ เราไปดูกัน ถูกต้องค่ะ เศษ4ส่วน24บวกกับเศษ6ส่วน24เท่ากับเศษ10ส่วน24แต่อย่าเพิ่งเขียนตอบนะคะ เพราะว่าเศษ10ส่วน24ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของข้อนี้ค่ะ เศษ10ส่วน24สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้ค่ะ นั่นคือเราต้องหาจำนวนนับใดที่หารทั้ง10และ24ลงตัว จำนวนใดนะ จำนวนนับนั้นก็คือ2ค่ะ10หารด้วย2มีค่าเท่ากับ5 24หารด้วย2มีค่าเท่ากับ12ค่ะ ดังนั้นเศษ4ส่วน24บวกกับเศษ6ส่วน24มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน12ค่ะ พอเข้าใจไหมคะนักเรียน นักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ จากที่เราเรียนไปแล้ว นักเรียนสามารถสรุปความรู้ได้ว่า การหาผลบวกของเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน สามารถทำได้โดยการนำตัวเศษมาบวกกัน ส่วนตัวส่วนนั้นคงเดิมไว้ แต่ถ้านักเรียนนำตัวเศษมาบวกกันแล้ว แล้วปรากฏว่าผลบวกของตัวเศษมากกว่าตัวส่วน หรือที่เราเรียกว่าเศษเกิน เราต้องเปลี่ยนจากเศษเกินที่ได้ให้อยู่ในรูปจำนวนค้าก่อนนะคะนักเรียน วิธีการทำอย่างไรนั้นลืมหรือยังคะ ถ้านักเรียนลืมแล้วครูจะช่วยทบทวนให้ค่ะ วิธีการก็คือเรานำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ผลหารที่ได้ให้นำไปเขียนแทนจำนวนนับ และถ้ามีเศษให้นำไปเขียนเป็นเศษ โดยมีตัวส่วนคงเดิม งงละสิ ถ้างงเราต้องไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะ เศษ8ส่วน10บวกกับเศษ7ส่วน10เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เศษ8ส่วน10บวกกับเศษ7ส่วน10การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้นักเรียนนำตัวส่วนไว้คงเดิมใช่ไหมคะ ให้นำเศษกับเศษมาบวกกัน นั่นก็คือ8บวกกับ7ทั้งหมดส่วนด้วย10 8บวกกับ7มีค่าเท่ากับ15ส่วน10คงเดิม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนจากเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละใช่ไหมคะ วิธีการเราสามารถทำได้โดยนะคะ นำ15หารด้วย10ใช่ไหมคะ นำ15หารด้วย10มีค่าเท่ากับ1และยังเหลือเศษอีก5ดังนั้นเศษ15ส่วน10สามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ว่าจำนวน1เศษ5ส่วน10แต่ จำนวน1เศษ5ส่วน10ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของข้อนี้นะคะ ทำไมล่ะ นักเรียนลองสังเกตดูดีๆสิคะ เศษ5ส่วน10ยังสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีก ยังไปต่อได้อีกค่ะ ทำอย่างไรล่ะคะ ก็คือนักเรียนต้องหาจำนวนใดที่หารทั้ง5และ10ลงตัว จำนวนนั้นก็คือ5ค่ะ5หารด้วย5มีค่าเท่ากับ1 10หารด้วย5มีค่าเท่ากับ2ดังนั้นเศษ15ส่วน10จึงมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2ค่ะ ดังนั้นเศษ15ส่วน10สามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เท่ากับจำนวน1เศษ1ส่วน2ค่ะ เรามาเขียนเพิ่มในวิธีทำนะคะ เป็นอีกหนึ่งคำตอบก็คือจำนวน1เศษ1ส่วน2ค่ะ และเราก็ได้เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เป็นอันว่าข้อนี้เราได้ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนอยากให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนต้องลงมือทำเองนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียน 3 ข้อด้วยกันนะคะ จงหาผลบวกของข้อ 1 เศษ4ส่วน7บวกกับเศษ2ส่วน7ข้อ 2 เศษ8ส่วน13บวกกับเศษ6ส่วน13ข้อ 3 เศษ3ส่วน20บวกกับเศษ19ส่วน20ไม่ยากใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นทำลงในสมุด เขียนด้วยลายมือที่สะอาดและสวยงามนะคะ ให้เป็นระเบียบ การทำงานทุกครั้งครูมีคะแนนให้นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว เข้าใจในเนื้อหาดีหรือเปล่า ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอ ดูซ้ำๆหลายๆรอบเพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เรียนนะคะ แล้วเมื่อดูจบแล้วอย่าลืมลงชื่อชั้นเลขที่ ให้บ่งบอกว่าหนูเข้าเรียนแล้ว แล้วค่อยทำใบงานส่งครู และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ